ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับพ่อควานก็ได้มาร่วมนะครับกิจกรรมวันช้างไทยนะครับแม่แม่จ๋าซึ่งในโครงการก็ได้จัดนะครับ วันนี้เป็นวันช้างไทยนะครับ ก็มีชาวช้างก็มาร่วมงาน มาร่วมพิธีกันเยอะนะครับมากหลายหลายตาครับ แต่พ่อควานก็ไม่ได้เอาคุณแม่ลำไยมานะครับ เพราะว่าคุณแม่ลำไยก็ไม่พร้อมนะครับ ผม ที่จะออกมาเดินร่วมขบวนกับเขาเนาะเขาก็เข้าใจนะครับ เราก็เลย ควานมาได้นะครับแม่จ๋าควานมาได้นะครับ ผมวันนี้ก็พ่อควานก็มาร่วมพิธีกับเขานะครับ ผมเนาะ ร่วมพิธีนะครับ
ช้างอย่าเพิ่งเดินช้างอย่าเพิ่งเดินอ่าผู้ที่มาร่วมกิจกรรมมามาร่วมขบวนทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม ภาพรวมนะครับของงานในวันนี้นะครับแม่แม่จ๋า เป็นงานของน้องๆช้างของเรานะครับ วันนี้นะครับผมเนาะ ก็มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยครับมานะครับผมเนาะ อนาคตนะครับ ไม่รู้ทราบว่าน้องแสงจันทร์จะได้มายืนตำแหน่งนี้หรือเปล่าครับแม่แม่จ๋าเนาะได้นำขบวนกับเขาไหมเนาะ ก็ อีกหลายปีครับแม่แม่จ๋าวันนี้ก็ดู พ่อๆพี่ๆเนาะนานาอาอานะครับเขาเดินขบวนกันก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นการตั้งขบวนนะครับแม่แม่จ๋าเป็นการการการตั้งขบวนเนาะเพื่อจะได้เดินนะครับในคชอาณาจักรของเรานะครับ เพราะว่าคุณแม่ลำไยของเราก็ได้เข้าร่วมนะครับ กิจกรรมในคชอาณาจักรร่วมกันครับผมเนาะเป็นสมาชิกพูดง่ายครับผม เป็นสมาชิกในคชราชอาณาจักรนะครับผมเนาะ วันนี้คุณแม่ลำไยมาไม่ได้ <laughs> พ่อควานก็เลยมาเป็นตัวแทนนะครับผมเป็นตัวแทนก็มาเรื่อยๆนะครับ ผมทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ผมเนาะชาวช้างของเรานะครับ ผมซึ่งอยู่ในโครงการนะครับ ผมก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ขบวนก็เริ่มจะทยอยกันเดินนะครับ ผมเนาะเริ่มขบวนกันแล้วนะครับผม อีกอย่างวันนี้ก็น้องชาวช้างของเราก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ติดภารกิจเนาะติดงานกันนะครับผม นะครับผม วันนี้ก็ขอให้น้องๆช้างของเรานะครับ ทุกเชือกนะครับจง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมเนาะจงมีความสุข นะครับผม ก็มี คณะนักเรียนนักศึกษานะครับ ผมเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับวันนี้นะครับผม นี่นะครับผมเนาะ แล้วเราก็ ร่วมขบวนไปกันเรื่อยๆเนาะแม่ๆเนาะ <laughs> วันนี้ถือว่าเป็นวันของน้องๆช้างของเรานะครับผม ก็อยากให้ น้องๆช้างของเรานะครับอยู่คู่บ้านคู่เมืองเนาะอยู่คู่ประเทศชาติของเราไปอย่างนี้ตลอดไปครับแม่ๆจ๋า นะครับผมเนาะ ก็วันนี้ก็ร่วม อวยพรนะครับผมให้กับน้องๆช้างครับทุกๆเชือกเลยนะครับผม ก็ขอให้น้องๆช้างของเรานะครับจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแม่ๆเนาะ อ่า อยู่คู่ บ้านคู่เมืองของเราอย่างนี้ตลอดไปนะครับผม นี่ครับ ก็โอเคนะครับนี่ก็เป็นข้างหน้าของศาลพระกรรมนะครับผมเนาะพระครูประกรรมของเรานะครับผมในคชราชอาณาจักรของเรานะครับแม่ๆจ๋า นี่ก็ ขบวนก็ได้เดินทางนะครับผมเนาะมา ถึงหน้านะครับ พิธีนะครับผม ก็สวยงามมากๆนะครับผม คนที่ถือป้ายก็คุณลุงมีของเราเนี่ยครับผมเนาะ พ่อ <laughs> พ่อของตะไม้นะครับผมเนาะ หลานชายนะครับผมเนาะ เออวันนี้ก็มา หมดเลยนะครับผมมาหมดเลย ว่าเป็นขบวนที่อลังการมากๆเลยครับแม่จ๋านะครับผม เป็นขบวนการขบวนที่อลังการมากๆเลยนะครับผม เอ่ออยู่ข้างหน้านะครับก็จะมีผลไม้ให้กับน้องๆช้างนะครับวันนี้นะครับผมเนาะ ก็น้องๆช้างก็ จะยืนรออยู่ที่ผลไม้นะครับผมเนาะ ก็จะได้ ทานผลไม้หรือว่าโต๊ะจีนกันนะครับวันนี้เอ่อให้ความสุขกับน้องๆช้างเต็มที่ครับวันนี้เป็นวันของเขาพูดง่ายคือวันของเขาเลยนะครับผม เนาะ
ตอนนี้ขบวน นะครับก็เดินทางมาถึงหน้าองค์พระกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ขอจัดขบวน นิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามก็จะเข้าสู่พิธีการ
นี่ถ้าไม่ไกลนะครับพ่อควานก็อยากจะพาน้องแสงมาร่วมงานกับเขาด้วยครับแม่จ๋าก็มากันหลายเชือกเลยนะครับวันนี้มากันหลายเชือกเลยนะครับผม หน้าหลายตาเลยนะครับผมเนาะ ตรงกลางนี่ก็เป็นขวานเป๊ปซี่นะครับผมเนาะ ลายเป๊ปซี่นะครับผม นี่ก็พี่เบนซ์นะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นพลายเบนซ์นะครับผม อีกเชือกหนึ่งก็เป็น เป็นเชือกไหนเนาะนี่ เชือกในมุมหมอ
อืม
เชือกในมุมหมอ
ชื่อ อาทองคำ
อ๋อ
รู้จักอาทองคำสิ
รู้จักอยู่แต่ไม่รู้จักควัน
ไม่รู้จักควานเหรอ
<laughs> นี่เป็นพลายทองคำครับผมถอดเสื้อมองไม่เห็นเลยปิดแมสนะครับผมต้องพลายทองคำของเรานี่เองนะครับผมเนาะโอ้พอควานก็ เนาะเห็นถอดเสื้อนี่เนาะโอ้ยโชว์กล้ามใหญ่เลย <laughs> นะครับผมเนาะนี่ก็เป็นพลายทองคำนะครับผม นี่ก็ อลังการนะครับแม่แม่จ๋า ช้างมากันเยอะเลยครับนี่ก็เป็นอาหารของน้องช้างของเรานะครับผมเนาะ สมาชิกที่มาร่วมงานวันนี้ก็จะได้ร่วมกันรับประทานอาหารด้วยกันนะครับผมเนาะพูดง่ายคือเหมือนกับ ประเพณีประเพณีนะครับที่ สืบทอดกันมาเช่นดวนตาอย่างนี้ครับแม่แม่จ๋าก็จะเหมือนกันครับมาพบปะสังสรรค์กันนะครับผมเนาะ เป็นวันของช้างไทยของเรานะครับวันนี้ครับวันวันช้างไทยนะครับผม เยอะมากๆเลยเนาะพ่อควานก็จำชื่อไม่ได้ นะครับผมเพราะว่าเยอะจริงๆครับผมเนาะเราจำชื่อน้องๆช้างทุกเชือกไม่ได้นะครับแม่แม่จ๋าก็ รับชมมาเนาะเผื่อแม่แม่ก็อาจจะรู้ดีกว่าพ่อควานนะครับเพราะว่าแม่แม่เนาะสายบุญทุกท่านก็เมตตาน้องๆช้างมาหลายๆเชือกเลยนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ รอบๆนะครับผมเนาะ นี่ครับ คนมากลากมาเยอะแยะเลยครับแม่แม่จ๋า อืม ก็มากันหลายเชือกนะครับผมเนาะ ที่อยู่ในโครงการนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะพาเดินดูรอบๆนะครับผมเนาะ รอบสถานที่ครับที่น้องช้าง มาชุมนุมกันนะครับแม่แม่จ๋าก็มีทั้งหล่อนะครับและสวยนะครับผมเนาะเท่น่ารักนะครับผม นี่ครับผม นี่ โอ้งาสวยมากๆเลยครับแม่แม่จ๋า เนาะงาสวยมากๆเลย นี่น่าจะเป็นพลายคำเมืองนะครับผมช้างป่านะครับผมเนาะ <laughs> พลายคำเมืองครับน่าจะเป็นพลายคำเมืองนะครับผม คือถามถึงพ่อควานก็ นะครับ ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ชื่อครับทุกเชือกนะครับแม่แม่จ๋าเนาะ ก็นี่เป็นพลายบุญโคลงนะครับผม เนาะ พระสำถังทำไมถึงไปนั่งบนคออย่างนั้นนะพระสำถังฮะ <laughs> ดูทานอะไรเข้าไปนี่พระถังสำจังนี่ <laughs> หลายๆเชือกครับเดี๋ยวพ่อควานจะพาพ่อพ่อแม่แม่เนาะไปดูช้างสุดหล่อครับ เราหลายๆเชือกนี่ก็คือพลายยอดรักนะครับผมเนาะ กับน้อง ขวัญนะครับผม ก็อยู่ที่หมู่บ้านของเราเองนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับนู่นพลายปองนะครับผมเนาะพลายปองนะครับผม พลายปองนะครับผมก็ อ๋อ เยอะแยะมากๆเลยครับนี่นะ หล่อๆเท่ๆทางนั้นเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับผม เยอะมากๆเลยครับผม นี่ก็พี่แซมนะครับผมเนาะ โอเคนะครับพี่แม่จ๋าเนาะเดี๋ยวพ่อควานจะ พาไปดู หน้านะครับหน้าพิธีนะครับผมเนาะโอเคครับผม โอเคนะครับผมก็ มาสรุปที่ ชายทองคำของเรานะครับผมเนาะสุดหล่อของเรา ฟาเลน ฟาเลน หนักคอไหมนี่ ไม่หนัก <laughs> โอ้วันนี้ควานเลนใส่เสื้อหนังเลยครับไม่จ๋าเออใส่เสื้อหนังเลย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ครับผม วันนี้มาเก็บมาเก็บภาพนะครับผมเก็บภาพสวยๆเนาะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้พาคุณแม่ลำไยมาก็เลยมาเก็บภาพนะครับผม แสงจันทร์มาเดินไม่ไกลครับผมฟาเลนไปขนมาหน่อยแสงจันทร์วันหลังเด้อ <laughs> ยังไม่ขึ้นยังขึ้นรถไม่เป็นเลยเดี๋ยวรอก่อน <laughs> อืมอ่า เอาปะเนี่ยเอาปะคืยเนาะ เดี๋ยวปะคืย อืม นี่นะครับผมเนาะภาพสวยๆนะครับวันนี้ พ่อควานก็ได้มาเก็บภาพสวยๆให้นะครับผม เก็บภาพสวยๆมาให้แม่ๆนะครับผมเนาะพ่อพ่อพี่ๆป้าป้าน้าๆอานะได้รับชมกันนะครับผมเป็นวันวันของน้องช้างของเรานะครับวันนี้ ก็ สวยมากๆเลยนะครับผม
คู่กับชาวกวยมาอย่างยาวนาน
นี่นะครับเป็นพิธีเปิดงานแล้วนะครับแม่ๆจ๋า
จึงได้มีการจัดกิจกรรมวันช้างไทยในครั้งนี้
นะครับผมเนาะเป็นพิธีกรรมนะครับเปิดเปิดงานแล้วครับ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานวันช้างไทย สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
พ่อควานก็เก็บภาพบางส่วนให้แม่ๆได้ชมกันนะครับผมเนาะไม่มากไม่มายก็ให้รับชมแบบสวยๆนะครับผมเนาะภาพที่ งามๆนะครับผมเนาะพ่อควานก็พูดไม่เก่งเลยต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะครับผม
ฮัลโหลค่ะ อ่าลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ขบวนนะคะ
นะครับผมก็ให้ชมนะครับก็
พักนะคะอยู่ฝั่งทางอ่าเต็นท์นะคะแล้วลำดับถัดไปเราจะมีการรำบวงสรวงนะคะชุด
มีน้องๆนักเรียนนะครับผมเนาะนักศึกษาก็มาด้วยนะครับผมวันนี้ ก็อยู่หน้านะครับผมเนาะพระครูประกรรมของเรานะครับผมวันนี้
รำบวงสรวงจาก
โรงเรียนช้างบุญวิทยานะคะ เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวไปพักอยู่พักเต็นท์ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะพ่อควานก็
ส่วนช้างนะคะรอแปรขบวนทำยุทธหัตถีนะคะ
ให้พ่อพ่อแม่แม่เนาะพี่ป้านาอาได้รับชมพอสังเขปแล้วนะครับผมอยู่ข้างหน้านั้นก็เป็นนะครับผมเนาะ น้องขวัญเมืองนะครับผมเนาะกับพ่อหนุ่มเสกนะครับผมเนาะก็เป็นพ่อลูกกันนะครับแม่จ๋านะครับคู่นี้เป็นพ่อลูกกันนะครับผมเนาะ ก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม ครับหล่อทั้งคู่เลยครับผมพ่อลูกนี่หล่อทั้งคู่เลยนะครับผมเนาะ ก็ยังไงก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ ครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะครับผมเนาะรักน้อยๆขอให้นานๆเด้อแม่ๆจ๋าวันนี้ก็ มาเก็บภาพนะครับ สวยๆนะครับผมเนาะ มาให้ดูครับช้างหล่อนะครับช้างสวยเป็นยังไงเนาะแม่ๆเนาะช้างหล่อช้างสวยนะครับน้องๆช้างน่ารักเป็นยังไงนะครับก็นี่แหละครับผมเนาะก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแม่ๆจ๋าเพราะว่าเขาจัดงานหลายที่นะครับวันนี้นะครับผมเนาะหลายสถานที่เลยครับไม่ไม่เหมือนกับงานช้างที่ไปรวมตัวกันเนาะวันนี้ก็ ภาคส่วนแต่ละภาคส่วนก็จัดกันเยอะนะครับผมเนาะ
น้องๆนักเรียนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมสามารถยืนอยู่ด้านข้างได้เลยนะคะ
เราก็คุณแม่ลำไยของเราก็อยู่ใน คดอาณาจักรเราก็เลยมาตรงนี้มาร่วมงานตรงนี้ด้วยนะครับผม
ยืนยืนชมกิจกรรมสักครู่นะคะเดี๋ยวพอ อ่าเลี้ยงโต๊ะจีนอาหารช้างเสร็จเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะไปที่โดมนะคะโดมกิจกรรมนะคะตรงนั้นนะคะมีกิจกรรมจากสวนสัตว์ต่างๆนะคะมา
ก็เลยมาเก็บภาพนะครับให้ ให้กับแม่ๆได้ชมกันนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ พ่อพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอาที่รับชมคลิปนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
รอเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีสัตว์นะคะจากสวนสัตว์ต่างๆมาด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้องแสงจันทร์ด้วยเด้อครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับขออนุญาตนะครับผม